วันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าขีดแปด อำเภอภูสิงห์นะครับ มาช่วยแก้ปัญหา รถ ซื้อมือสองมานะครับใช้งาน ไม่มีแรง ก่อนหน้านี้มีการซ่อมมาก็คือ ซ่อมเครื่องแล้วก็ ซ่อมปั๊มไฮดรอลิกใหม่นะครับ แต่ก็ยังไม่แรง ทางทีมงานก็เลย ให้ไปช่วยมา จัดการ มากับหัวหน้าใหญ่
ทำว่าเขายังไงล่ะเนี่ย เอากลับ หัวกลับ
ก็มาทำการรื้อ เซตปั๊มกันใหม่นะครับ
ยับไปแล้วเก็บมาได้ที่เขา ห่างแล้วเข็มมันนั่น แล้วเข็มนี่เนาะ นี่รถได้สิ เบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยไม่เอา เข็มมาว่าแดก เข็มนี่เลย ไอ้นี่ดีว่ามันบ่ดีนะครับ รถกูขึ้นนะ บ่ดีดอกเสียนมาไหนแล้ว ลองใส่เข็มเก่ามันจะได้เดี๋ยวนี้ ไอ้เข็มโคมันสัวนี่ ไงบด นี่ต้องเปลี่ยนเมื่ออันนั้นเพราะ มีดีว่ามันนั่น เพราะว่า ไอ้ลูกสูบข้างหน้าครับบินเลย